มีไหมคะ
เป็นค่ะ
อุ้ยยอมรับเลยเหรอคะ
โอ้ย อันนี้ยอมรับตรงๆเลยเนาะอิงฟ้า
ใช่ค่ะ เพราะหนูไม่ได้ ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองในเรื่องของเพศอยู่แล้ว ไม่ได้จำกัด คือไม่ได้ ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นผู้หญิง ผู้ชาย เป็นทอม เป็นอะไรก็แล้วแต่ อยู่ที่ความสบายใจ แล้วก็ความสุขของเรา ความเข้าใจมากกว่า เป็นแบบนี้มานานแล้วด้วยค่ะ
จริงๆเคยคบผู้ชายมาก่อน
เคยคบผู้ชาย เคยคบทั้งทอม แล้วก็ผู้หญิง
อือฮะแล้วปัจจุบันเรานิยามเราว่าเป็นเลสเป็นทอมเป็นดี้หรือเป็นอะไรยังไงคะ
ใช่ค่ะ จริง ๆ ไม่อยากจำกัดเลยอะ เพราะว่าถ้าเป็นเลสก็คือมันก็จะต้องแบบเป็นผู้หญิงอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือเหมือนแบบเป็น
อือฮึ
Bisexual มากกว่า
อือฮึจริงๆเราผิดหวังกับผู้ชายหรือเปล่าเราก็เลยมาหันเป็น แอล จี บี ที อะไรอย่างนี้
ไม่นะคะ เพราะที่ผ่านมาก็มีทั้งแบบ มีทั้งดีและไม่ดี ซึ่งก็ไม่ได้อยากจะไปจำกัดว่าแบบคบกับผู้ชายแล้ว แล้วไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แต่ว่าความเข้าใจ อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเรา เรา ความสะดวกใจของเราบางทีแบบคุยกับ คบกับผู้หญิงก็อาจจะมีแบบ มีมุมน่ารัก ๆ มากกว่า
อือฮึแฟนคลับกลุ่มฐานนี้คือเยอะขึ้นมากอยากบอกอะไรพวกเขาไหมคะ
ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าอยากให้ยอมรับตัวตนที่ตัวเองเป็นค่ะ แล้วก็ยืนอยู่บนสังคมโดยที่ไม่ต้องไปอายใคร ไม่ต้องกลัวการบูลลี่หรือว่าการโดนเหยียด เป็นแบบที่เราเป็น เพราะว่าสิ่งที่เราเป็นเรื่องความรักแล้วก็เพศมันไม่ได้ มันไม่ได้ฆ่าใครตาย เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ที่หนูมองคือมุมกว้างของเรื่องของ LGBTQ ตอนเนี้ยเหมือนเรามีเสียงที่ดังมากขึ้น หนูแค่อยากจะออกมาบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไร ความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอ อย่าไปแบบบูลลี่ หรือว่าอย่าไปว่าใครเพียงว่าเขาเลือกเพศสภาพเท่านั้นเอง
เอาจริงๆกลัวคนแบบว่าออกมาแฉอีกไหมว่าอุ๊ยแต่ก่อนก็คบผู้ชายนี่นาอะไรอย่างเงี้ยนี่สร้างกระแสหรือเปล่าให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยกลัวไหมคะ
ก็จะแฉอะไรก็เคยบอกไปแล้วอ่ะ ก็บอกไปแล้วว่าเรายังเคยแบบตอนที่คบผู้ชายก็เคยพาไปออกรายการนู่นนี่นั่นคือเราก็บอกไปแล้วเราไม่ได้บอกว่าเราคบผู้หญิง เราบอกว่าเราเคยคบมาแล้วหลายเพศสภาพ
อือหือ
อืม ก็มันไม่มีอะไรให้แฉเพราะว่าก็บอกไปหมดแล้วอ่ะ
เออไม่กลัวคนแบบว่าอุ๊ยสร้างกระแสเป็น แอล จี บี ที ไม่จริงอะไรอย่างงี้
จริงๆถ้าติดตามหนูมานานจริงๆก็จะรู้เองค่ะว่าหนูเป็นแบบนี้มานานแล้ว ใช่ ก่อนที่จะประกวด Miss Grand ด้วยซ้ำ ก็มีคลิป คิว แอนด์ เอ ที่เคยลงในช่อง YouTube ตัวเองก็เคยพูดไปแล้วก่อนที่จะมาประกวด เพราะฉะนั้นไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของกระแสนางงาม
ตอนนี้แบบว่าคบใครอยู่ไหมคะสาว
ตอนนี้ไม่มีค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เข้ากองมาเราก็เพิ่งเขาเรียกว่าอะไรอะ ละความสัมพันธ์ไปจาก จากที่เราเคยแบบที่ ที่คบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่หนึ่งเรื่องของเวลาแล้วก็ความเข้าใจ ความสัมพันธ์แบบมันค่อนข้างที่จะเหมือนแบบค่อยๆจางลงอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้คือใน ใน ในหัวเรามีเรื่องให้คิดเยอะมาก ใช่ค่ะ ก็เลยใช้คำว่าแบบตอนนี้ยังโสดดีกว่า ก็ยังคงห่วงความโสดตัวเองอยู่
แล้วกับคู่จิ้นในกองล่ะจ๊ะ
แล้วคนอยู่ในกองล่ะ
คู่จิ้นในจอคู่จิ้นในกองเป็นยังไงบ้าง
มันเหมือนมันมีคำเขาเรียกกันเหรอคะว่ากระต่ายอะไรอย่างงี้เหรอ
เออ กระต่ายอะไรอย่างเงี้ยมีมีมี
อ๋อ คือ
ว่าเราเป็น daddy แล้วเขาเป็นกระต่ายอย่างงี้เหรอ
โอกาสเป็นไปได้ไหม อืม
อ๋อน้อง น้องเขาเลี้ยงกระต่ายค่ะ
อ๋อ
เขาก็เลยชอบกระต่าย แต่ว่า
แล้วเราชอบกระต่ายไหม
คือ หนูเคยเลี้ยง
หนูชอบกระต่ายไหมเออ
หนูก็ชอบมันน่ารักดีค่ะ
ชอบคนเลี้ยงไหมคะ
เป็นชิปกันไหมเนี่ย <laughs> ชงเก่งมาก จริงๆอะหนูมองว่าเวลาอยู่ในกองการจิ้นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ ก็บางทีก็แอบกลัวว่าน้องเขาจะกดดันไหม เพราะว่าอย่างที่น้องเขาเคยออกมาบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาก็ไม่ได้เป็นกลุ่ม แอล จี นะ เขาก็แบบ เขาก็เป็นของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องของความสบายใจเรื่องอะไรเงี้ย ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งหนูก็ไม่อยากจะไป ไป ไปแบบออกมาพูดอะไรเยอะ เพราะกลัวว่ามันจะเป็นการกดดันเขา ซึ่งเราก็ให้เกียรติเขาด้วย
ส่วนตัวประทับใจอะไรในตัวเขาบอกได้เพราะเราเขาเป็นทั้ง รูมเมต เราแล้วก็ความเป็นนางงามมันจะต้องมีการช่วยเหลือกันเฮ้ยแต่อันนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม เขาก็จะมีความน่ารักของเขาค่ะ ความน่ารักคือจริงๆอ่ะ ถ้าเราจะเล่นกระแสกันจริงๆอ่ะ เราทำได้มากกว่านี้อีก เราออกมาปล่อยความสวีท สร้างกระแสแบบให้ ให้ได้มากกว่านี้ แต่คือเราปล่อยตามความธรรมชาติ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นโมเมนต์ต่างๆที่ทุกคนได้เอาไปจิ้นกัน ก็คือมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งฟิกหรือมานั่งบอกกันว่าแบบ เฮ้ย ทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วน้องเขาวันแรกที่เรารู้จักเขายังไงวันนี้เขาก็เป็นเหมือนเดิม ใช่ เขา หนูไม่เคยเห็นว่าเขาจะต้องแบบ พี่ฟ้าแบบเข้ามาเล่นด้วยเวลาที่มีกล้องหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่มี เราทั้งคู่ก็คือ ก็คือปล่อยทุกอย่างให้เป็นธรรมชาตินี่คือสิ่งที่เราชอบ แล้วน้องเขาก็เป็นคน ตลอดระยะเวลาที่ได้เป็นรูมเมทกัน เขาก็แบบเทคแคร์ดี ใช
แต่ด้อมเขาก็เชียร์แบบมากๆกระแสดีมากหลายคนฟินมากอะไรอย่างเงี้ยเห็นเห็นใช่ไหมคะ
่ ใช่ค่ะ เห็น หนูก็มีความสุข ถ้า ก็ยังคุยกับน้องอยู่ว่า หนูถามว่าซีเรียสไหมกับ กับตอนช่วงแรกๆที่มี มีกระแสดราม่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ถามว่าหนูเครียดไหม น้องก็บอกโอ้ยพี่ฟ้าหนูไม่ หนูไม่เครียดเลย หนูไม่รู้จะเครียดทำไม เพราะว่าเราแคร์คนที่เขาแบบดูเราแล้วเขามีความสุขดีกว่า คือบางคนที่เขาจิ้นอ่ะ ถ้าเขามีความสุขก็คือปล่อยให้เขามีความสุขไป เราก็มีหน้าที่เหมือนแบบสร้างความสุขให้ ให้คนที่เขาแบบ
ก็แปลว่าได้คุยกันในเรื่องของกระแสจิ้นที่มันเกิดขึ้น
แฮปปี้ มีคุย มีคุยถามว่าหนู ตัวหนูว่าไม่อะไรหรอก แต่คือถามน้องเขาว่าเขาแบบเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม มันก็โอเคมาก
น้องเขาไม่ได้ คือน้องเขาสตรองมากค่ะ กับ กับปัญหาดราม่าหนูไม่เคยเห็นน้องเขาเครียดเลย มีแต่เราเนี่ยแหละเครียด <laughs> ใช่ คือน้องแบบสตรองมาก เขามีความเป็น ความเป็นแมนค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน
ๆค่ะ